ข้าคือข้าคือ
เอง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 
ข้าคือของเจ้าข้าคือผู้เฒ่าข้าจะเอาแม่ไปรอกินเองลูกๆช่วยข้าด้วยข้าจะตามมาแล้ว
ถง
น้องน้องพี่ขอยืมไฟ
หงเอามาคืนน้อง
เอง
หง
ถงมาเนี่ย
คนเยอะค่ะพายก็ได้
อ่ะมานั่งก่อนให้น้องนั่งก่อนอ่ะน้องนั่งเลย
ก็มันคือพายอ่ะ
น้องนั่งน้องนั่งดูน้องนั่งดูอ่ะเฮ้ยนั่งได้แล้วเว้ย
พายลูกพับโต
โอ้โหนั่งเรือได้แล้วเอ้ยเอาเอาให้น้องนั่งดิ
ลอยได้
ไหนลองให้น้องนั่งดูดิ
เอาไป
ไหนสองอันเลยสองอันเลย
เอาไปสองอันเลยเอานุ่นด้วย
อ่ะน้องนั่งเร็วนั่งพายเรือเร็ว
นุ่นด้วย อยากขี่หลัง
ฮึบ เฮ้ยเอาเดินพายเรือได้แล้ว
อยากขี่หลังน้ำมันนะ
อ่ะนั่งขัดสมาธิ
ก็ได้เอามาไม่อยากขี่หลัง
เออนั่งขัดสมาธิพายเรือเร็ว
อยากลอง
ทำไมขาสั่น
พายเรือพายเรือ
มาอย่าพี่พายเรือให้มา
อ่ะพายเรือพายเรือ
แอบตาย
เฮ้ยเอาเพื่อนพายเรือแล้วเอาเพื่อนพายเรือแล้ว
มันมันใช้มือปิดจมูกดิ
เฮ้ยเอาเพื่อนพายเรือแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ่ะให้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 น้องพายเรือเองไอไออะไรวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึง
น้ำเพชรน้ำเพชรไปเอามันเร็วมันกัดปัดพังแล้วนะ
ยุงกัดหน้าผากเหรอ
หมอแป๊บนึงทำเรียบร้อย
อ่ะ
มา
พายเรือแล้วพายเรือแล้วพายเรือพายเรือ
กัดแตกแล้วลูก
พายเรือพายเรือ
เอาเลยไม่จมใช่ไหมมาอยู่ตรงกลางน้ำดิ
เอาพายเรือพายเรือโอ้โหสองหัวแล้วล้ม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 แล้วเอาพายเรือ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 
ไอ้ถุง โอ้โห พังหมดแล้ว
อ่ะ
ถุง
โอ้ยบอกว่าไม่กระโดดน้ำอย่างนั้น
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะไป
เซโด
พายเรือแล้วพายเรือแล้ว
ไปไปยิงตัว เซโดชื่อเด
พายเรือแล้ว
บ้าบาย
พายเรือแล้ว
เซโด
พายเรือแล้ว
เซโด
พายเรือแล้ว
ไอเดโดชื่อเด
อ่าถึงแล้วค่ะ ลุกขึ้นได้
ลง
ไปลงได้ถึงแล้ว
บอกให้ลงไอ้
ถึงแล้วค่ะ
ลงต้องการไอ้ดง
โอ้มีแต่ยุง
มันกัดคู่เลย
ไอถุงกัดพังแล้วน่ะ
ไปลูกไปขึ้นแล้วลูก
ยัง
มันพอแล้วลูกมันหนาวแล้ว
เดี๋ยวป่วย
ยังไม่หนาวเลยเรือ
ไปเร็วเดี๋ยวป่วย
โอ้ยลงป้าปุ้ยลงก่อนป้าปุ้ยดูฝั่งนู้นแล้วป้าปุ้ยป้าปุ้ยนั่งลองป้าปุ้ยดูนั่ง
ทำไม
ไม่ได้เล่นเลย.